เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอ gameplay ของ Horizon Zero Dawn นะครับ ผมต้องยอมรับเลยว่าณปัจจุบันเนี้ยผมมีงาน อยู่หนึ่งอย่างก็คือต้องรีวิวตัว Nier Automata ซึ่งมันออก ช่วงเวลาที่ผมเล่นน่ะมันพร้อมๆกับ Horizon Zero Dawn เล่นสลับกันไปมา แต่ต้องยอมรับว่า Horizon ดึงดูดผมมากกว่าจริงๆ อยากให้ผมกลับมาเล่นอีก ผมรู้สึกโลกมัน rich มันมีนู่นนี่นั่นให้ทำเยอะนะฮะ แล้วเนื้อเรื่องก็น่าสนใจน่าติดตาม ไม่ใช่ว่าเนียไม่สนุกนะ สนุกเหมือนกัน แต่ว่าใจผมอยู่กับ Horizon นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดู mission ต่อไปกันเลยนะ มอไซค์ขับผ่านขออภัยด้วย มอไซค์อาจจะเสียงดัง
Mother, I am
Grata.
แมเท่า
You're okay.
กราตา
You stayed alone out here. Like always.
All Mother, since I was cast out. Have I not
อ๋อนี่เป็น
constant?
คนนอกคอกเหมือนกันนะครับ กาตาเนี่ย
Have I not kept the vows as the stones do? Show me your grace, All Mother.
รู้สึกเหมือนจะ อันนี้เป็น side quest นะ มันยังไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะ
I hunted these rabbits before, Grata. Here.
ระหว่างนี้ที่ผ่านมาผมก็ไปเที่ยวแบบเล่นเก็บของป่าล่าสัตว์
Oh, Mother, your voice cracks like the distant thunder.
ก็ พยายามเรียนรู้ระบบของเกมต่างๆนานาครับ
Hear the songs of grief,
ก็ยิ่งเล่นก็รู้สึกยิ่งชอบอ่ะ
oh, but I left my prayer beads atop the eastern.
คือมันอย่างที่ผมรู้มาอย่างเช่นว่าธนู แต่ละแบบ
I am afraid.
บางแบบจะมีกระสุน2แบบ
Wait at your camp.
นะครับ ก็คือกระสุนธรรมดากับกระสุนไฟ บางอย่างยิงได้แบบเดียวเป็นกระสุนไฟฟ้าอะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ ตอนนี้ผมขี่ม้าได้แล้วอะไรแบบนี้นะ นี่มันให้เราไปทำอะไรเนี่ย go to overlook climb เราจะเรียกม้ามากดลงผิวปาก จะสังเกตว่าม้าของผมเลือดพร่องนะฮะ ม้าเพราะว่าม้าช่วยเราในการต่อสู้ได้นะครับ สัตว์ที่เราจะขี่ แล้วก็เก็บ level up skill ไปประมาณนึงแล้ว อันนี้เป็นพวกสมุนไพรเก็บก่อนเก็บก่อน ปั๊บ ไปกันต่อเจ้าเพื่อนยาก อุ้ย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 อย่า bug ดิ เอ้ย <laughs> อย่างงเลย อ่ะ ภารกิจตอนนี้ เกมเป็น ช่วงเวลาค่ำคืนนะ ผมย่ำตัวอะไรตาย ย่ำหมาจิ้งจอกตาย เนี่ย
So much for being careful.
คืออย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากจะเล่นเกม Open World เล่นไปอัดไปก็เพราะมันมีอะไรให้แบบทำเยอะ แล้วก็ผมชอบออกนอกลู่นอกทางไง คืออยากจะสำรวจโลกอะไรไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เอาเรียกม้ามาไหม ลงมา มันก็จะลงมาหาเราเองนะ การ โอ้นี่ทางนั้นเห็นไหมมีตัวเต็มไปหมดเลยแต่ว่า ถ้าผมออกนอกทางอีกก็จะไม่ได้ทำอีกอยู่ดี เอาตาม quest มันก่อนแล้วกันนะ แวบ ไปละ ไปทางไหน โหดูเราเห็นแสงอาทิตย์ไปแล้วดูแสงจันทร์
Trail close by.
เอาเฮ้ยมีศัตรูไม่เป็นไรวิ่งฝ่าไปเลยแล้วกัน มันต้องให้เราวิ่งไปทางไหนเนี่ย เอาวิ่งขึ้นเขาซะด้วยนะ ไม่รู้มันจะตามเราถึงเมื่อไหร่นะลองดูแล้วกัน
Route. It takes strong arms to reach the
ถ้าสลัดพ้นเลยก็คงจะดี จบละทางมาได้แค่นี้ ไอ้พวกนี้เป็น Watcher นะก็เป็นลูกโอ้โหเพียบ เป็นลูกกระจอกประจำเกม ธนูดอกเดียวเข้าที่เบ้าตาพังแล้วนะ เอาเวละ หรือถ้า ตกลงไปก็นั่นเนี่ยม้าช่วยสู้ละม้าเราดีดอยู่ ม้าดีด ป้าบเขาให้เรียบร้อยพังเก็บได้ไหมเนี่ยโอ้ ลงไกลขี้เกียจตามละเก็บแค่นี้ก่อนก็ได้ ปึ๊บเก็บมานะฮะ ลูกธนูเหลือน้อย สร้างสาอุ้ยผมกดสร้างเกิน ไม่เป็นไรจะเห็นว่าธนูด้านซ้ายของผมเนี่ย มันจะ มีกระสุน2อย่างนะครับ Hunter Arrow กับ Fire Arrow ในขณะที่ธนูอีกอันนึงเนี่ยมี Shock Arrow กระสุนไฟฟ้านั่นเองนะฮะ ฟึบ ขึ้นไป คือถ้าเกมนี้นี่ขอบอกว่าใครเล่นกับทีวี 4 4K นี่รับรองฮะ ภาพนี่สวยแบบอลังการ ขนาดผมเล่นกับทีวีกากๆนะคือ ต้องบอกว่าผมใช้ทีวีกากๆอยู่ตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อใหม่แล้ว เพราะว่าเราก็จะไปโดน Nintendo Switch อีกซึ่งคืนนี้นะฮะ คืนนี้วันที่อ่านนี้เป็นวันที่2 หรือ 3 วะเดี๋ยวลืมวันลืมคืนอันนี้วันที่2นะ เดี๋ยวผมจะไปรับ Nintendo Switch วันนี้ที่กรุงเทพนะตอนนี้ผมยังอยู่โคราชอยู่เดี๋ยวจะออกรถไปเอาที่กรุงเทพเลย แล้วก็จะเอามา รีวิวให้ดูกัน ประมาณทำนองนั้นนะ หลังจากที่เคยพูดเรื่อง Nintendo Switch ไปทั้งใน Channel ตัวเองทั้งในรายการ Play Hard Talk หรือว่ารายการของ OS ก็หลายรอบนะครับ จะได้รู้กันสักทีว่ามันเป็นยังไงนะ โอ้โหนี่นกบินอะไรเต็มไปหมด
This looks promising.
Supply Crate ได้ Gata Player Bread คือได้ลูก
Aha!
ประคำอ่ะ
Grata's prayer beads. I see why she comes up here to pray.
อันนี้กระโดดลงหุยชึบน่าหล่อ
What these beads? You know, I wonder what bothers me more.
หล่อมาก
That she ignores me, or all her talking to All Mother, she's never lonely.
ลงมาถึง ข้างล่างเลยไหมเนี่ย ต้องเอาไปคืนเขาใช่ไหม Go to Gata Camp ถ้าลงตรงนี้จะเจ็บไหมเนี่ยเอาไม่เจ็บโชคดีไป เรามี bonfire อยู่ตรงนั้นนะ save ซะหน่อย ปึ๊บ แล้วก็เรียกม้ามา หมาพี่ หมาพ่อ มาหาแม่ เอื้อ ไปโลก เห็นตัวอะไรไม่ได้เลยอยากฆ่าไปหมดเลย ไอตัวนี้ Scrapper นะครับ มันแพ้ธนูไฟฟ้าครับ จุดอ่อนอยู่ที่ตูดครับ นี่เดี๋ยวจะจัดให้ดูสักหนึ่งดอกป้าบเข้าให้ รอแป๊บเดียวฮะ เดี๋ยวรู้เลย ระเบิดครับ พอโดน คือพอยิงโดนจุดอ่อนและยิงด้วยธาตุที่มันกลัวเนี่ย มันก็จะเกิดอาการแบบนี้ครับ มันจะระเบิดได้ครับ ถ้าเป็นม้าก็คือยิงไฟที่ตูด มันจะมีกระป๋องเบลสอยู่ที่ตูด คือยิงให้เกราะมันแตกออกมาก่อน แล้วก็ยิงตาม ยิงไฟตามเข้าไปก็นั่นแหละครับ ระเบิด ไอตัวนี้แพ้สายฟ้า คือไอตัว monster แพ้ตัวไหนแพ้อะไรเนี่ยนะ ไปดูได้ใน option นะครับ ในเมนูไอเนี่ย โน้ตบุ๊กนะครับ Mechanic Catalog เนี่ย มันจะบอกว่ากดเข้าไปดูเนี่ย มันจะบอกว่าจุดอ่อนส่วนไหนแพ้อะไร เพราะจุดอ่อนแต่ละส่วนอาจตัวนึงอาจจะมีจุดอ่อนหลายส่วน แล้วแต่ละส่วนก็แพ้ธาตุคนละธาตุอะไรทำนองนี้นะฮะ ไป
Back to your business.
ควบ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 
There's Grata, all alone with All-Mother. The only way she knows.
ว่าไงครับ
Here are your prayer beads, Grata.
ได้แล้ว ครับ
Be careful.
ลูกประคำ
The embrace isn't as safe as it was.
All Mother, each morning I find your tears of joy speckling the leaves. Joy at the beauty of all you have made.
ทำไมไม่หัน หน้ามาให้เราดู หน้าซะหน่อย
See how I cry now with you in gratitude.
Grata,
บ่นเพ้ออะไรก็ไม่รู้
for a long time, Rost and I helped you. But
พ่อกับฉันก็ช่วย คุณมานานแล้วนะ
Rost is gone now.
ตอนนี้ ฉันได้เป็น Seeker แล้ว
And I've made a seeker. I need you to be strong, Grata.
ฉันอยากให้คุณ เข้มแข็ง
If
ถ้าไม่ใช่เพื่อรอสแล้วก็เพื่อฉัน
not for Rost and me,
คือผมสงสัยอย่างหนึ่งว่า
then for All-Mother.
ระบบ side quest ของเกมนี้มันทำตอนไหนก็ได้ถูกป่ะ
All Mother,
มันเหมือนกับเกมที่มี side quest ก็
so many of your saplings in Fletcher's Grove
คือจะทำตอนไหนก็ได้ แต่ ผมสังเกตว่า dialogue
become strong as for my sight.
ของเกมนะ ช่วง มันจะมีจุดเหตุการณ์สำคัญอย่างที่เราดูกันไปตอนที่แล้วคือนางเอกตัวเอลอยเนี่ยได้ถูกแต่งตั้งเป็น Seeker ถ้าเรามาทำ quest นี้ก่อนที่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้น dialogue จะเปลี่ยนไปไหม
Count off My years of devotion.
ซึ่งมันจะทำให้เกมนี้มันดูเทพดูสมจริงมากขึ้นไปอีกนะครับ เหมือนกับแบบว่าก่อนที่เราจะได้เป็น Seeker ก่อนที่เราจะผ่านการทดสอบเรา มาทำ quest มันจะตัวละครจะคุยกับเราอีกอย่างหนึ่ง พอทำ quest เสร็จแล้วตัวละครก็จะคุยกับเราอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะก็ดีนะมันสมจริงดี ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันหรือเปล่าก็ ลองไปดู gameplay ในไทยเกมวิกิเปรียบเทียบเอาก็ได้นะฮะ น่าจะมีอยู่ นี่คือ quest รองเราจบไปแล้วนะ เราจะไป quest หลักกันแล้ว เราจะต้องไปที่ประตูเหมือนกับ ชายแดนสุดเขตของเผ่านอร่า มั้ง แล้วก็ไปคุยกับคนชื่อวาวอะไรเนี่ย นี่พวกม้านะครับอย่างที่เห็นนี่กระป๋องแก๊สที่ตูดยิงซะหนึ่ง ตอนนี้มันเปิดแล้วก็ ยิงอีกดอกหนึ่งโดนไหมไม่โดน โดนปะไม่โดน เอ้ย โดนไม้ตัวพุ่งชน อุ้ย โดนหนักแล้วโดนใหญ่แล้ว โอ้ม้าเราดุครับม้าเราดุ ไอตัวนี้ ดุมากโอ้ยิงพลาดยิงพลาดเสียดาย ว่าจะใช้เชือกขึงให้ดู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวที่พื้นมีหญ้าเติมเลือดต้องเก็บนะสำคัญมาก สมุนไพรในย่ามทำให้เราไม่ต้อง เปลืองโพชั่นนะมีเก็บไม้แห้งก็ต้องเก็บเสมอเอามาทำลูกธนู เนี่ยมันพอมาเล่นจริงๆมันก็จะเป็นซะอย่างเงี้ยมัวแต่ทะเลถลายนะฮะ เผื่อใครสงสัยว่าถ้าเราฟันม้าตัวเองที่กลายเป็นของเราแล้วมันจะเป็นยังไงมันก็จะดื้อครับมันก็จะกลับเป็นพยศม้าป่าเหมือนเดิมแล้วก็จะโจมตีเรานะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจ เนี่ยผม เลิกเก็บได้ไหมวะ <laughs> เลิกเก็บได้ไหมวะเรา ไปไหนต่อ ทางนู้นไอเนี่ยดูดิ เห็นไม่ได้
Up and go!
เฮ้ย น่าจะตรงนี้แหละครับเอ๊ะมีช่าง เอ้ยมีเขาเรียกไม่ใช่ช่าง พ่อค้า มีเอ๊ะทำไมมีสัญลักษณ์เหมือนขวดยาไม่เคยเห็นมาก่อนนะ เขาทำอะไรได้อะคนพวกนี้ ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่พ่อค้า แต่อันเนี้ยพ่อค้า มันนี่คนนี้ มีอะไรให้ซื้อ เอ้ากดผิด Rattler ไม่เคยเห็นว่ะ อะไรวะ Bolt gun fire multiple projectile with each shot is best used accurate is not an important คือเหมือนกับปืนกล ธนูปืนกล ราคาเท่าไหร่130หรอ นี่มีสลิงแปลกๆ ธนูแปลกๆนะ อันนี้ยิงธนูอะไรอ่ะ ธนูลูกดอกสีม่วงว่ะ เฮ้ย ไม่เคยเห็นน่ะ คาจา sharpshooter bow เท่าไหร่อ่ะ200 กับ metal burn 10 ชิ้นไม่มีของ ไอเนี่ยไม่เคยเห็นลองซื้อไว้ไหมลองซื้อติดไว้ Equip ดู Equip ใส่อะไรดีวะ นี่แล้วกัน แล้วลองดูว่ามันเป็นยังไงนะ ชึบ กระสุนมันใช้อะไรสร้างใช้ไม้ กระสุนมีแค่25เองอ่ะ นั่นไง ยิงออกมาเป็น ไม่ใช่ปืน มันเรียกว่าเหมือนปืนกลหรือเหมือนลูกซองดี ยิงออกมาพืด
Watch yourselves! Bring it closer! Closer!
โอ้โห สู้อะไรกันดูเดือด ว่าไงเฮีย
Varl, I take it?
ว้าวใช่ไหม
Aloy,
เธอคือไอ้พวกคนนอกคอกที่
the outcasts who won your proving.
ชนะการทดสอบใช่หรือเปล่า ไม่ตายด้วยเหรอเนี่ย
So you survived your wounds.
Survive the Wound นะ
High Matriarch Teersa said you might know the way to Meridian.
แม่เฒ่า
The capital of the Carja Sundom?
เทซาแต่งตั้ง Capital of Kaja Sundok
You seek exile?
You seek Exile จะไป
No. A traitor named Olin.
เมืองหลวงของคา
The Matriarchs made me a seeker so I could go after him.
จาเห รอ มีคนทรยศชื่อโอลิน จะต้องไป สาบัญชี
Then you should head north to Mother's Crown.
แค้น
If you make it, talk to Morena.
มุ่งหน้าไปทางเหนือ
She'll point the way.
If I make it?
The trail is dangerous.
แต่ทางถ้าแต่มันอันตรายนะ
Ever since the War Party massacre, our lands go unpatrolled and our borders unguarded.
อ๋อ เพราะว่าแถวนั้นน่ะมี
We have no war chief to lead us.
Isn't that Resh's job?
Ugh.
มันน่าจะมีแบบ
Sona went missing.
ข้าศึกอยู่อะไรแบบเนี้ ย
I'd go after her myself, but she ordered me to hold this gate with my life.
หรือไม่ก็มี monster
And so I have.
Danger Beyond Embrace มันมีการพูดถึงตำแหน่ง War Chief นะ ครับ War Chief คือ
You said War Chief Sona is missing?
อะไร
Even when the war party was massacred, she didn't give up the chase.
War Party was massacred she
She called for volunteers and went after killers.
would give up a chase she called for volunteers.
You didn't volunteer?
Of course I did. But Sona
คือ War Chief น่าจะเป็น ตำแหน่งแม่ทัพหรือเปล่าเขาไม่รู้นะ
She ordered me to see the wounded back to the Embrace.
คือถ้าตาม ตรงตัวก็คือแบบ
Guard this gate.
หัวแบบนักรบประจำเผ่าอะไร
To guard the Embrace.
ประมาณนี้
With my life. That was days ago, and since then there's been no word.
ก็คือออกไปต่อสู้แล้วก็หายตัวไปชื่อโซ
So there's no way to know if she's alive or dead.
น่า เป็นผู้ หญิงด้วย
If anyone could survive out there, it would be her. Sona's prowess is legend, an unbending spear to measure ourselves against.
ผมว่าเดี๋ยวจะต้องมี quest ได้ไปเจอไอ้ใหญ่คนนี้แน่ๆเลย
Oh, you have no idea. She's my mother.
<laughs> คือโซน่าเป็นแม่ของวาวนะครับ
You said the war party was massacred.
หน่วยรบ War Party เนี่ย หน่วยรบ
Word came of the attack on the proving.
ถูกฆ่าหมด เลย
War Chief Sona assembled the war party to give chase. But in their haste to get vengeance, some braves broke rank and
ก็คือหลังจากเกิดเรื่องที่ นางเอกโดนลอบ โจมตีก็มีการตั้ง รวมหน่วยรบขึ้นมาแล้วก็ออกไปล้างแค้น
raced ahead, straight into a trap.
แต่ว่า
Pack of crazed machines,
โดนซุ่มโจมตีแล้วก็ตายไปหมดนะครับ
seething with corruption, fell upon the braves and
ก็เลยทำให้ War Chief นะครับไอหัวหน้านักรบโซน่าเนี่ย
savaged them. War Chief Sona led a countercharge and destroyed the machines.
หายตัว ไปหัวหน้า โซน่าก็คือแม่ของไอแต่ละคนนี้แหละ
By then, the killers were gone, and our losses were extreme.
The Proving
You said I won the proving. How did you know that?
I spoke to survivors. They said you fought bravely, as did Bast. And my sister.
Your sister was Vala?
โอ้แล้ว วาล่านะครับเพื่อนผู้หญิงที่ไป
I'm very sorry.
สอบพร้อมกับเราก็เป็นน้องสาวของ
I liked her. I think we might have
เฮียคนนี้ซะด้วยนะ
friends.
เป็นญาติกันหมดเลยเว้ย
We'd had a chance.
Thank you. She died saving others. There is no better death.
You said the trail is dangerous. What sorts of dangers?
เนี่ยทางที่จะมุ่งเหนือเนี่ยมันมีอันตราย
Almost too many to name.
อะไร <laughs> เยอะ แยะไปหมด
Killers are still out there, and somehow they've corrupted the machines, spreading madness.
ไอ้พวกฆาตกรก็ยังอยู่ แล้วก็พวกหุ่นเครื่องจักรก็
Yes,
ยังอยู่
I've seen it myself.
Bandits, too. Cutthroats who snuck across the border to prey on us. The word is,
พวกโจรก็ ม
there's a camp in the metal ruins upriver.
Sounds like I need to craft more arrows.
ีชุมโจรอยู่ด้วยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ไปแล้วนะ
I should get on my way.
Aloy, before you make the journey to Mother's Crown and beyond, is there any chance you could search for Sona?
นะให้เราช่วยตามหา แม่ละ
The tribe needs her leadership.
ถ้าจะไปทางนั้นน่ะช่วย ตามหาโซ
I'd go after her myself if she hadn't commanded me to hold this gate at all costs.
น่าหน่อยได้ไหม
Where was she last seen?
The War Party Massacre site, a wooded hollow across from Devil's Thirst on this side of the river. You might be able to pick up her trail there.
ก็ล่อง รอยล่าสุดอยู่
She went after the killers who attacked the Proving,
ที่ไหนเดี๋ยวก็จะไป ตามที่นั่นนะครับก็ตอนนี้สอบถามมันอยู่
killed those we loved, tried to kill you.
I get it, Varl. I'll see what I can do.
ก็จะตามหาให้นะ I see what I can do จะลองช่วยดูนะ ก็อันนี้เป็น Open Quest Warchief Trial Level 7 Seeker at the Gate Level 12 ไปที่ Mother Crown ก็คือจุดแวะต่อไปนะฮะ ที่เราจะต้องไปนี่คือเส้นเรื่องหลัก แล้วก็ตามหา War Chief เนี่ย ก็ถือว่าเป็น quest หลักเหมือนกัน Open Quest น่าจะเป็น quest หลักมั้ง แล้วก็มีไซส์ไม่เหลือแล้ว เหลือพวก tutorial ให้ใช้ Rattler เหรอ Kill Human Enemy ให้ใช้ไอ้ของที่เราเพิ่งซื้อมาฆ่าศัตรูที่เป็นมนุษย์3คน ก็อันนี้มีสัตว์อูตัวเบลเลอร์เลยนี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ Sawtooth นี่ตัวนี้เราเคยปราบกันมาแล้วนะครับ อ๋อ แล้วนั่นก็เป็นจุด save
My whole life,
ปิ้ง
all of it meaningless.
เรียบร้อย ต้นไม้ของเก็บเยอะแยะอีกแล้ว ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ หยุดกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ จาก ที่ผมหาข้อมูลมาณจุดนี้เป็นต้นไปคือระบบเกมจะเริ่มต้นที่จะเข้มข้นขึ้นจริงๆแล้ว คือที่ผ่านมาคือบททดเหมือนกับช่วงฝึกเล่นน่ะของ Horizon Zero Dawn หลังจากนี้คือของจริงครับ เราจะเจอศัตรูที่หลากหลายขึ้น ภูมิประเทศที่หลากหลายขึ้น เรื่องราวก็จะเข้มข้นขึ้น ก็ ไม่รู้ว่าผมจะได้มาอัดอีกเมื่อไหร่นะ เพราะว่า ผมต้องปั่น NieR Automata ให้เสร็จก่อน แต่ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าเกมนี้ผมเล่นจบแน่นอนอยู่แล้ว ในฐานะ fanboy โซนี่ต้องทำหน้าที่ fanboy ที่ดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ